ถุงใหญ่ๆ เราแตะบาตรนะถุงเล็กๆใส่บาตรได้นะครับ โอ้โหนี่ฮะ
ยืนเลยค่ะยืนเลยค่ะ
ยืนถอดรองเท้าด้วยจ้า ใส่บาตรถอดรองเท้าเลยนะปัจจัยมีอย่ามาใส่นะ
น้ำแตะเลยนะคะน้ำแตะบาทแล้ววาง
ใครมีปัจจัยนะฮะไม่ได้นะฮะเงินทองห้ามใส่บาตรท่านนะ
ได้ยายยายจะเอากลับไปที่บ้านไหมเอาใส่บาตรของตาเลยค่ะใส่บาตรเลยค่ะ ให้ยายให้ยายครับ
ให้ยายไป วนมาแล้วนะฮะนี่
โค้งนะโค้งนะโค้งนะ
โค้งแล้วจ้าโค้งแล้วถึงทางโค้งแล้วนี่โค้งหักศอกด้วยฮะโค้งอันตราย
โค้งอันตรายมากเลย
ถอดรองเท้าใส่บาตรกันด้วยนะจ๊ะ
โอ้ข้างหลัง
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องซ้อนนะเดี๋ยวต่อแถวใหม่เดี๋ยวตั้งแถวใหม่แล้วบอกแล้ว
ยืน
นี่ฮะเดี๋ยวดูนะครูบาไก่ โอ้โห รับบิณฑบาตดอกไม้เสร็จแล้วก็ให้โยมต่อนะฮะท่านเมตตามากจริงๆนะฮะ นี่สามเณรพราหมณ์ไปแล้วฮะ ออสดูหน่อย
ตีโค้งครับตีโค้ง ขวานะครับ
ดีขวานะครับ นี่ก็ต้องขอขอบคุณนะเจ้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิพุทธธรรม31นะฮะหรือว่าฮุก31ของนครราชสีมา แหมมาเป็นลูกศิษย์ลูกหา6 วันแล้วอยู่ในเขตโคราชมา6 วันแล้วนะเอาน้ำขวางครับเอาหลบหน่อยเร็วเดี๋ยวท่านสะดุด เนี่ยยกได้ยกถวายยกแตะได้เลยแล้วก็ยกไปกองไว้ด้วย ช่วยกันนะครับ ภาพอาจจะสั่นไหวไปสักนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าใช้ขาตั้งกล้องถืออยู่ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะฮะ วันนี้เราถ่ายทอดสดทางผ่านทางช่อง YouTube ทั่วไทยนิวแล้วก็ทาง Facebook ทั่วไทยนิวด้วยนะฮะ ถ่ายตะแคงถ่ายเหมือนผมนี่อย่าไปยืนขวางหน้าตะแคงถ่ายเหมือนยืนผมยืนนี่เร็วแล้วก็ซูมไป ใช้ระบบซูมเอาถอยหลังไปค่ะอย่าเดินขวาง ไปยืนถ่ายตรงขวางหน้าท่านตะแคงมาหน่อยที่เอาเขาจะใส่บาตรแล้วแกไปยืนขวางเขาคุณแม่หลบไปก่อน เอาจะไปไหน
ถ่ายไปย่าถ่ายไปย่า
มัน
อย่าห่วงถ่ายรูปเนอะใส่บาตรกันดีกว่าไหม
เอาออกเลยออกเลยขวางแล้วไป
ป้าซูมเอาค่ะ
โอ้โหซูมไม่เป็นลูกหลานซื้อโทรศัพท์ให้กระสอนกันหน่อยบอกให้ซูมยังไงอ่ะ
เอา
แหมยืนนี่จะถ่ายตรงหน้าเลย
ยื่นเข้าไปนะคะไม่ต้องยื่นเข้าไปนะ
ไม่ได้นะฮะ ยืนถ่ายดักหน้าท่าน
น้ำแต่บาทเลยนะคะน้ำแต่บาทระวังนะ
อ๋อนี่ ยกเลยครับแม่ยกทั้งถุงเลยยกนั่นแหละยกทั้งถุงเลยใส่ทั้งถุงเลยแม่ ไอ้ไปวางกับพื้นเลอะเนอะ ถอดรองเท้าเลยนะครับปัจจัยเราไม่ใส่นะ ทองหยองอะไรไม่ได้อย่ามาถอดใส่บาตรไม่เอา ตูมเลยจ้าคุณแม่ถ่ายแชะแชะออกเลยเร็วคุณแม่ ไปเร็ว เขาต้องเดิน นี่ฮะวนของรอบ ไปยืนหน้าเก้าอี้ยืนหน้าเก้าอี้เลยยืนหน้าเก้าอี้เอาเก้าอี้มาฝั่งท่านยืนหน้าเก้าอี้ ยืนหน้าเก้าอี้เลย คุณแม่ไม่ต้องเดินหน้ามาถอยหลังไปตรงแนวเก้าอี้ นั่นละ ยืนอยู่หน้าเก้าอี้ไม่ต้องเดินหน้ามา อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะฮะนี่ เห็นแล้วภาพชื่นใจจริงๆนะครับ พี่น้องชาวพุทธนะฮะ มารอใส่บาตรนะครับกับหลวงตาบุญชื่นนะฮะ ลูกเด็กเล็กแดงนะฮะมีครบหมดทุกวัยนะฮะคนแก่คนเฒ่าคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะฮะ นี่ฮะเจ้าที่ตำรวจนะฮะจากสภ.พระทองคำนะฮะสวัสดีครับมาแต่เช้าเลยนะครับ เข้าเวรกันที่โรงเรียนทั้งคืนเลยนะเจ้าที่ตำรวจกับเจ้าที่หน่วยกู้ภัยเนี่ยนะ ของถุงใหญ่ๆนะครับแตะบาตรท่านนะ น้ำแตะบาตรท่านแล้วยกไปวางเลยนะครับ อย่างเงี้ยแตะบาตรเสร็จแล้วพี่ยกไปวางเลยเนาะครับยกไปวางกองไว้รวมกันนะครับ ไม่ต้องซ้อนเดี๋ยวตั้งแถวใหม่เดี๋ยวตั้งแถวใหม่ถ้าคนยังมีตั้งแถวใหม่ อ้าวเดี๋ยวจะโค้งแล้วนะจ๊ะ นี่ มานี่ฮะ อ้าวนี่โหสาวประจวบนะฮะมาเก็บพวงมาลัยเหมือนเดิม สาวประจวบนะฮะ
ของสิ่งใบหนึ่ง
สาวเมื่ออายุประมาณเมื่อประมาณ50 ปีที่แล้ว
ค่ะ
เป็นสาว50 ปีที่แล้วเป็นสาวอยู่
น้อยด้วยน้อยด้วย
เนี่ยตอนนี้อายุ65แล้วโอ้ มาจากประจวบนะฮะนี่เป็นคุณยายของน้องเกตนะฮะตัวเล็กๆผู้หญิงที่ใส่ชุดขาวนะฮะวัย5 ขวบนะมาเดินตามหลวงตาบุญชื่นนะฮะ
ตีวงตีวง ตีวงตีวง
ยืนเลยจ้ายืนเลยยืนเลยยืนเลย ถอดรองเท้าด้วยเด้อ
ยืนเลยครับ ยืนเลยครับยืนเลยครับ
ถอดรองเท้ากันด้วยนะ
ไปเลยครับเต็มแล้วไปเลย
เสร็จแล้วเดี๋ยวหาที่นั่งรับพรครับนั่งเก้าอี้ก็ได้ครับขอรับพรเลย
อันนั้นเป็นทีของหลวงตา เอาแยกไว้แยกไม่ที
ได้ไฟส่องสว่างนี่สุดยอดนะฮะนี่จากครูวัดนะฮะครูวัดนี่ก็อยู่โรงเรียนทับลังนะฮะเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนด้วยแล้วเป็นอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยด้วย มาช่วยตั้งแต่เมื่อวานซืนนี้นะฮะ เมื่อคืนนี้ดึกยังอยู่เลยตอนแรกก็นึกว่าเป็นรปภ.ที่ไหนได้เป็นอาจารย์ อยู่กันดึกดื่นเลยนะฮะ อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะผ่านทาง Facebook Live นะครับของเพจทั่วไทยนิวนะครับรวมถึงที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ในช่อง YouTube ทั่วไทยนิวด้วย 6:03 น.นะฮะ วันนี้วันดีด้วย 9 มกราคม 2565 นะฮะ เป็นวันดีจริงนะฮะวันที่ 9 ของปีใหม่นะฮะ วันนี้นี่วันอาทิตย์ใช่ไหมฮะเนี่ย วันอาทิตย์สีแดงแต่ใส่สีขาวกันเยอะเลยนะฮะไม่มีใครใส่สีแดงเลย
เน้น
นี่นิมนต์ครับเนนิมนต์ต้องนิมนต์ท่านด้วยจะใส่บาตรท่าน นิมนต์ข้าต้องพูดอย่างนี้
เร็วเกิน เราเริ่มศึกษาไปเรียนหัว
โอ้โหนี่ฮะพี่น้องประชาชนนะครับนั่งกันนะครับ เบิดนี่ฮะนั่งกันนี่เต็มไปหมดเลยนะนี่แล้วก็ข้างในนี่เริ่มเต็มแล้ว โอ้นี่มองจากสายตาสแกนแล้วประมาณ532คน เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันหน่อยนะฮะ
ปล่อยเลยให้กำลังเขาเสียบเลย
เอาตรงนี้ลูก เอาดอกไม้ ดอกไม้ด้วยกับข้าว
ดอกไม้อันนี้กับข้าว
นี่ไงแม่เดี๋ยววางไว้ห
ดอกไม้วางที่ถาดได้เลย
น้าพระพุทธเลยแม่วางไว้ก่อนวางเรียงๆก่อน
เดี๋ยวยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดเดี๋ยวมาหมดทีเดียว
แต่บาทตาก็ได้นะครับแต่บาทต้นบาท
โอ้โหเดี๋ยว
ยกแตะบาทแล้วก็วางเลยครับ
ใส่บาตรแล้ววางไว้เลยค่ะ
เคลียร์พื้นที่หน่อยเคลียร์พื้นที่หน่อยนั่งตรงนู้นไม่นั่งนั่นน่ะพี่บอกให้ถอยมานั่ง
ยกแตะบาทแล้ววางเลยครับ
ให้เว้นทางเดินหน่อยเว้นทางเดินนั่งขวางกันหมดแล้วเนี่ย
ขยับออกเลยนะคะอย่าฝาก
ตรงหน้าข้างหน้าแถวหน้าแถวหน้าขยับหน่อยกลับ
ขยับออกค่ะ ขยับออกนะคะ ขยับออกค่ะ
แถว
พี่ขยับออกมาเลยค่ะฝากออกค่ะขยับออกมาเลยพี่จะหมดยังจะหมดยัง
จะหมดเลยใช่ไหม มีแค่ตรงนี้ใช่ไหม
แถวนี้ไหม จะหมดแล้วใช่ไหม โอ๊ย อ๋อค่ะ ก็ผอนั่นแหละหนูถึงได้บอกนะคะมันเป็นทาง เพราะว่าหลวงตาเดินไปถึงแล้วผอ
แน่นอนนะ
น้ำจับยกนะครับ
น้ำขยับตะกร้าไว้ข้างหลังเลยค่ะตะกร้าไว้ข้างหลังเลยนะ อ้าวรถติดแล้วรถติดแล้วขยับ
อ้าวนี่โอ้ฮะสายบุญครับสวัสดีครับ
น้ำแต่บาทนะ
โอ้โหมองคนที่กล้องตรงหน้าเลยหันไปไหน
วางไว้บน เอาไปอ้าวเดินค่ะเดินเดิน
นี่ครับ จะจำได้ไงเป็นนายกไงถึงมอง
เอาบิ๊กบังไป
จับขวางแล้วจับขวางแล้ว
ตัวก็ใหญ่
ออกแล้วครับออกแล้วครับ
จับขวาง
มาเดิน
ออกแล้วครับ
แล้วจับ
ขวาง
พี่ออกเลยพี่ออกเลย
ขวางแล้ว ขยับ
ตัวก็ใหญ่นะ
ไฟเข้าไฟเข้า นายกนี่เมื่อวานนี่มาตั้งแต่เย็นเลยนะมาช่วยเนี่ย
ถอยนะคะถอยเลยพี่ถอยหน่อยเดินไม่ได้เลย
พี่ถ่ายรูปหลบเขาหน่อยหลบไฟให้ไฟเขาเดินก่อน
พี่จะขวางทาง
อันนี้จบตรงไหนจบตรงนี้ใช่ไหม
จบแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม
มีตรงไหนอ๋อมีตรงไหนแม่ขาวอยู่ไหน แม่ขาวอยู่ไหน ระวังเสือ นี่ตรงนี้เดี๋ยวไม่ให้นั่งนะไม่ให้นั่งนะตรงนี้เป็นทางเดินนะจะต้องเอาอาหารกันเนาะ เดี๋ยวจะ ไปเกะกะเขา แม่ขาวไปไหนละ พัดแม่ขาวเร็วมาใส่ดิรอเร็ว เร็วเร็ว เร็ว นิมนต์ครับนิมนต์หลวงตาครับนิมนต์ครับนิมนต์หลวงตาครับนิมนต์ครับนิมนต์ นิมนต์ครับนิมนต์ครับนิมนต์ครับ นิมนต์คนครับ เอาเร็วตะพุทธเร็ว แม่ขาว แม่ขาวมาเร็ว